ข่าวที่พอฟังแล้วก็หลายคนสะเทือนใจนะครับคุณผู้ชมเป็นทารกแรกเกิดอายุแค่สิบห้าเดือน แม่เนี่ยเมายาเอาน้ำจากชักโครกมาให้ลูกกินแทนนม แล้วทั้งพ่อทั้งแม่ติดยาเสพติดหมดเลยนะครับทางเพจสายไหมต้องรอดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือครับ เพื่อนบ้านซึ่งเป็นพลเมืองดีที่ไปช่วยเหลือเด็กนะครับก็เล่าว่าหลังจากที่แม่เด็กคลอดลูกกลับจากโรงพยาบาลมาพบว่ามีพฤติกรรมทำร้ายลูกสาวแล้วเอาน้ำในห้องน้ำมากรอกใส่ขวดให้ลูกดื่มเพื่อนบ้านเนี่ย พอจะเข้าไปช่วยเหลือก็ถูกแม่ของเด็กต่อว่าทุกคนเนี่ยสงสารเด็กนะครับ
อืม
คือตอนแรกเนี่ยคนที่รู้เรื่องก่อนคือยาย
ค่ะ
ยายเนี่ยไปบอกเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านมาคุยกับแม่แม่เขาด่าสุดท้ายทางเพื่อนบ้านก็เลยไปแจ้งเพจสายไหมเลยแล้วก็ประสานตำรวจสน.บึงกุ่มให้เข้ามาดูแลพอตรวจปัสสาวะทั้งพ่อและแม่เท่านั้นแหละครับพบว่าฉี่ม่วงทั้งคู่ก็เลยควบคุมตัวเอาไว้ครับ
อืม
จับน้องอะกระแทกเท่าที่คุณยายบอกนะ แล้วก็ไปตักน้ำในถังที่เอาไว้ตักล้างก้นล้างอะไรอะใส่ขวดนมให้น้องดื่ม แล้วก็ไม่ยอมให้น้องกินนม อือฮึแล้วก็ปล่อยให้น้องร้อง คุณยายเขาก็เลยทนไม่ไหว เขาก็บอกพี่ว่าให้โทรแจ้งตำรวจให้หน่อยได้ไหม ยายทนไม่ไหวแล้ว
ด้านหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพมหานครบอกว่าเดี๋ยวทางกระทรวงพมจะมาคุ้มครองเด็กและนำไปตรวจสุขภาพด้วยนะครับต้องตรวจโควิดด้วยเพราะทราบมาว่าคุณตาของเด็กคนนี้ติดโควิด
อืม
หลังจากนั้นถึงจะนำตัวเข้าสู่สถานสงเคราะห์ต่อไปส่วนเรื่องใบแจ้งเกิดของเด็กทางพมจะไปพบแม่เด็กเพื่อสอบถามและดำเนินการตามขั้นตอนนะครับ